ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ five nights gamer ก็ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมอาจจะได้อัพคลิปนะครับ เพราะพรุ่งนี้ไปรอๆนะครับ โอเค งั้นวันนี้ ไม่ cast ลาเลนเจอร์ดีกว่า cast เบื่อแล้วนะครับอ่ะ นี่คือ Mobile Legends นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมไม่เห็น นี่มันเดสก์ท็อปอ่านะครับนี่คือ Mobile Legends ครับ อันเนี้ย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 นะครับ ก็ สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็ขอบคุณเกมดีๆ อย่างนี้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ อ่า ตอนนี้เกมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมี หลายโหมดให้เลือกไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวมาดูโหมดแรกกันก่อนครับ เป็นโหมดจับคู่นะครับ โหมดจับคู่ก็เล่นปกติ นะครับผมอ่า เป็นโหมดปกติที่เราเล่นกัน ต่อไปโหมด rank ครับ โหมด rank นี่จะเป็นตัวละครที่เราซื้อมาแล้วเอามาเล่นกันครับ ต่อไป Brawl Mode นะ อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็ขออภัย คืออันนี้จะเป็นโหมดแบบว่าซื้อของซื้อไปเลย แล้วก็ไปสู้นะครับ เกิดได้เกิดได้อะ โหมดต่อไปเป็นโหมดมนุษย์ เอ ไอ นะครับ เป็น คือพวกเราอ่ะจะไป สู้นะครับ สู้กับ อ่า เจ้าบอทนะครับ อันนี้โหมดกำหนดเองคือ จะสามารถกำหนดเองได้ว่า สมมติผมจะหนึ่งหนึ่งกับพี่ต้าประมาณนี้ครับ ก็สามารถกำหนดได้นะ โอเค น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะไปเล่นโหมดจับคู่ให้ดูนะครับ โอเค นะ ก็ไม่อยากมั้ง มาครับ ปุ๊บ อ้าว ประเทศฟิลิปปินส์เหรอเนี่ย อืม ตอนนี้เราสองคนนะครับ โอเค มาแล้ว อ่า ก็จะมีตัวละครหลายตัวให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นไลลา ยุนเจา อันนี้ตัวเชียนะ ไม่รู้ อันนี้ไซเบอร์ อันนี้นาน่า อันนี้เบนนะครับ อันนี้อาลูกัส อันนี้บามอน อันนี้ชูนะครับ อันนี้อ่ามีอานะครับ มีอา อันนี้ไทเกลียวนะ เป็นแทงค์นั่นแหละ อันนี้คารีน่า อันนี้ฟรังโก อันนี้ฟาราเอล อันนี้โมโลทอนนะครับ แล้วก็ กอลนะครับ โอเค เอา ไอ เดี๋ยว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  ยังไม่ทันอะไรมันเลือกให้ผมเลยครับ โอ้โห ไหลวะ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ แต่ว่าจะ สอนครับ อันนี้น่าจะฟิลิปปินส์นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบเมื่อมันโอเคครับ ตอนนี้มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะย้ายมา ตรงดีตรงบนนี้แล้วกันครับ โอเค แล้วก็ซื้อของซื้อของแล้วก็ไปไฟนะครับมานะฮะ อืม โอเคนะครับ เกมนี้จะใครเล่น เกม League of Legends จะรู้ดีนะครับว่ามันคล้ายๆกันเลย ฟิวตุง ตัวนี้ก็มีความสามารถคือตีไกลนะครับ เซ เซเบอร์ เซเบอร์นะครับ ตัวนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ ถ้าใครดูคลิปแรกของผมน่าจะ ยังไม่ได้อัปเดตมั้งครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ เดี๋ยวแล้วก็ตีนไปก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บไปครับ บับ โบบนะครับ ตีต่อไป ตีต่อไป อ้าว อยากเจอตัวนี้พอดีเลยครับ นี่อ่ะ เอ้าก็ว่าจะใช้คอมโบให้ดูสักหน่อยครับ นะแล้วก็สามารถกดคำสั่งได้ครับ บูม อ้าวยุนจาตามทันแล้วเซตกูสิมึง ฟิลเราตีไกลครับ ยุนเจ้า โอ้โห ยุนเจ้านี่มาดีตลอดนะครับ มาแน่ ไปไหนวะ มึงมานี่มึง มึง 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 ฟิว ตบ ตบ ตับ บอบ ไม่ทันแล้วครับ โอเคนะครับ งั้นเราไปตีกันต่อเลย อืม อืม เดี๋ยว เอ้ย ตอนนี้ผมก็จะ เล่นต่อไปฮะ เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ เดี๋ยวใช้คอมโบใส่ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ ตอนนี้มันแหลกมากครับ เพราะผมอัดคลิปไปด้วยนะ มันแหลก ถ้าผมไม่อัดคลิปนี้เลื่อนปืดเลื่อนปืดนะครับ เอาละวันนี้ก็ นะ จะไม่อัพให้จบแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ โอ้ย จบสักที